Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแนะนำการใส่ฟิลเตอร์ใน Google Meet นะคะ ที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ใครบอก Google Meet ใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้นะคะ มาดูคลิปนี้ได้เลยมีคำตอบค่ะ วิธีการนะคะให้คุณครูนะคะกดเข้าไปนะคะใน Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Snap Camera นะคะก็คือตัวนี้นะคะ แล้วคุณครูก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาหน้าตาเจ้า Snap Camera นะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นคุณครูก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ยอมรับแล้วก็ใส่อีเมลลงไปเลยค่ะ ใส่อีเมลเข้าไปนะคะ จากนั้นก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วคุณครูก็กดเลยค่ะ จะดาวน์โหลด for Mac หรือจะดาวน์โหลด for พี ซี นะคะ คุณครูก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงไปในเครื่องนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็กดเข้าไปในหน้า Google Meet อย่างนี้นะคะ จะติดตั้งยังไงนะคะ เมื่อเราติดตั้งแล้วนะคะ เจ้า Camera เจ้า Snap Camera นะคะ ก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ คุณครูก็สามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์ได้เลยค่ะ กดเข้าไปเลือกฟิลเตอร์ที่เราต้องการเลยนะคะลักษณะแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถเลือกที่นี้เราจะเอาเข้ามาอยู่ใน Google Meet ที่เราจะสอนเด็กได้ยังไงนะคะ กดเข้ามาตรงตั้งค่าตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นมาตรงที่คำว่าวิดีโอนะคะ มาเลือกตรงที่คำว่า Snap Camera นะคะ จากเดิมเนี่ยเราจะใช้กล้อง พี ซี ของเรานะคะ เราก็มาเลือก Camera ปุ๊บ หน้าเรามันก็จะเปลี่ยนมาตามแบบนี้อ่ะระหว่างที่เราอ่ะเราจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ เราก็เนี่ยเราก็เปลี่ยนไปได้เลยนะคะ เห็นไหม เราก็จะเปลี่ยน ซึ่งพื้นหลังนะคะ เราก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เราก็ยังที่จะสามารถที่จะเปลี่ยนพื้นหลังของเราได้เหมือนเดิมนะคะ พื้นหลังที่มันมีอยู่ในเจ้าตัวของ Google Meet นะคะ เราก็จะสามารถที่จะใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือนี่ค่ะ เราก็จะใช้พื้นหลัง หุยสวยนะคะ เพื่อเป็นการนะคะสร้างสีสันในห้องเรียนนะคะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะก็คือใช้ได้กับคอมพิวเตอร์ พี ซี นะคะ ถ้าใครอยากแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนใหม่ก็ลองใช้วิธีนี้ได้นะคะ วันนี้มีเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ง่ายมากๆเลยค่ะ